นิยายเรื่อง ยอดรักยอดดวงใจ เอมิการัตนสิริสดลมหายใจเข้าปอดลึกๆเมื่อเข้ามายังห้องพักที่เธอมาพักผ่อนอยู่เป็นประจำ หญิงสาวมาพักพร้อมกับเอางานวาดรูปมาทำที่นี่ด้วย เพราะชอบที่สงบไม่มีคนมากนัก สำหรับการพักผ่อนและการทำงาน บ้านพักแต่ละหลังอยู่ห่างกันพอที่จะไม่ให้มีเสียงรบกวนกันได้ พนักงานที่คุ้นเคยกันบอกเธอว่า ด้านหลังเป็นเนินเขานะคะคุณเอม หากจะเดินเล่นก็ได้ค่ะ ไม่มีอันตรายอะไร เป็นอาณาเขตของเราเอง เพียงแต่ยังไม่ได้ทำอะไรเท่านั้น แล้วห้องนั้นล่ะ มีแขกมาพักหรือเปล่าจ๊ะ มีค่ะ มีคนมาจองเอาไว้ แต่ยังไม่เห็นมาเลยค่ะ บ้านหลังนี้เป็นบ้านแฝด ซึ่งมีห้องอีกด้านหนึ่ง ติดกันอยู่แล้ว นึกหวั่นใจอยู่เหมือนกัน หากได้เพื่อนบ้านมาพัก ไม่เคารพสิทธิ์ของคนอื่นคงจะแย่ แต่กฎของที่นี่ก็มีให้แขกปฏิบัติ หากทำเสียงดังมาก หรือว่าดื่มเหล้าเฮฮา ก็ต้องขอให้ยามมาดู สุดท้าย เอมิกาก็ปิดห้อง และขี่จักรยานคู่ใจที่ใส่เอาไว้ท้ายรถออกมา ตั้งใจจะออกไปดูทะเลตอนเย็นใกล้ค่ำ ภาพดวงแก้วสีแดงใสที่ค่อยๆหายไปในพื้นน้ำอันกว้างใหญ่สุดตานั้นทำให้เธอรู้สึกได้ว่าเป็นความงามบริสุทธิ์ ได้ดูคราวใดก็คล้ายกับจะน้ำตาไหลไปเสียทุกคราว หาดทรายอยู่ไม่ไกลจากบ้านพักนัก ขี่จักรยานมาพิงเอาไว้ที่ใต้ต้นสนใกล้ๆกับร้านเล็กๆของป้าเพียรที่เธอเคยทักทาย ฝากจักรยานด้วยนะคะป้า เธอร้องทัก อ้าวหนูเอมมาพักอีกแล้วหรือคะ ใช่ค่ะป้า จะไปดูพระอาทิตย์ตกงั้นหรือ ไปเถอะค่ะ เดี๋ยวป้าจะดูจักรยานให้ ป้าบอกอย่างมั่นใจ บางครั้งมาที่นี่ เธอก็จะเช่าเก้าอี้ผ้าใบกับโต๊ะของป้านั่งทำงาน บางครั้งก็ซื้ออาหารสดๆของป้าที่สั่งมาจากร้านเล็กๆของแก ที่ลูกชายกับลูกสะใภ้ทำขายอยู่อีกฝั่ง มันเป็นชีวิตเรียบง่ายที่เอมิกาอยากจะมี อยากมีความเป็นอยู่เรียบง่ายแบบนี้ทุกวัน ป้ามีความสุขไหมคะที่ได้อยู่แบบนี้ เธอเคยถามป้าเมื่อได้นั่งคุยกับแก ความจริงเธอน่าจะเรียกป้าเพียรว่ายายมากกว่า แต่เพราะความแข็งแรงกระฉับกระเฉงของแกทำให้อยากเรียกป้า และใครๆแถวนี้ก็เรียกแกว่าป้าทั้งนั้น ใครๆเขาก็เรียกป้าเพียรกัน จนจะเป็นยายแล้ว เขาก็ยังเรียกป้า ป้าเพียรบอกอย่างอารมณ์ดีเมื่อพบกับเอมิกาครั้งแรก ความจริงใจและน้ำใจเอื้ออาทรของแกทำให้เธอประทับใจและคิดถึงแกเสมอ ไม่รู้เหมือนกันว่าความสุขมันเป็นยังไง ป้าบอกยิ้มยิ้มเมื่อเธอถาม ความสุขก็คือความสบายใจมั้งคะ เธออธิบาย มันก็น่าจะมีนะ วันไหนไม่มีแขกมา ไม่มีรายได้เข้าบ้าน ก็ไม่ค่อยสบายใจเท่าไหร่ ถ้าวันไหนทำมาหาได้ ก็สบายใจว่าจะไม่อด ก็สุขมั่งทุกข์มั่งนั่นแหละนะหนูเอม ป้าพูดยิ้มยิ้ม เป็นรอยยิ้มที่ทำให้เธอประทับใจ ความสุขมันอาจต้องการรายละเอียดและปัจจัยต่างๆกัน ในแต่ละคน และต่างสถานการณ์ ย่อมต่างเหตุผลและความต้องการ ความไม่สบายใจที่เกิดขึ้นจากคนบางคน ที่ทำให้เธอหมดศรัทธานั่นเอง หมดความนับถือในตัวเขา เพราะเขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด และต่างมากเสียด้วยสิ จนทำให้เธอรู้สึกอ่อนและเพลียใจอย่างประหลาด เธอไม่ได้คาดหวังในตัวเขา เพียงแต่เขาทำให้เธอนับถือศรัทธา แต่อยู่มาวันหนึ่ง เธอก็ทราบว่า แท้จริงแล้ว เขาไม่ได้เป็นอย่างที่เธอคิด พี่ทำเพื่อความอยู่รอดนะเอม มันช่างเป็นถ้อยคำที่ทำให้หญิงสาวกระอักกระอ่วนใจจนพูดไม่ออก แสงชัยเป็นรุ่นพี่ที่เธอนับถือเขามาก อาจเรียกได้ว่านับถือและศรัทธารวมๆกัน เธอได้พบกับเขาตอนเรียนอยู่ และติดต่อกันเรื่อยมา อาจจะห่างกันบ้างในบางเวลา แต่เมื่อเธอเรียนจบจึงมาสนิทกับเขาอีกครั้ง พอเขาพาเธอไปสู่เส้นทางสายอาชีพที่เขาทำอยู่ คุณนันทาเธอรักงานศิลป์จึงเปิดแกลเลอรี่ แต่ก็ไม่มีความรู้เรื่องการทำงาน พี่ก็เลยต้องช่วยเธอด้วยเรื่องนี้ แสงชัยบอกถึงเรื่องที่ซื้องานของเขา และชักชวนให้เธอทำงานให้ ซึ่งเป็นเรื่องที่เธอดีใจมาก เพราะที่นั่นรับงานที่เป็นรูปธรรมชาติ ต้นไม้ใบหญ้า ภูเขาดอกไม้ หาดทรายท้องทุ่งเป็นงานที่เธอถนัด ครั้นเมื่อเธอทำงานให้กับที่นี่ได้สักครึ่งปี ก็รู้สึกคล้ายๆกับว่า แสงชัยมีความสัมพันธ์กับนันทามากเป็นพิเศษ ทำให้เธอรู้สึกหมดศรัทธาในตอนนั้น แต่มันยังไม่กระจ่างชัดเหมือนตอนนี้ เธอบังเอิญทราบมาว่าเขามีความสัมพันธ์กันแน่นแฟ้น ในวันหนึ่งที่เธอแวะไปหาเขาในตอนเช้าที่บ้าน และพบนันทาอยู่ที่นั่น หล่อนนอนค้างที่นั่น เรื่องนี้ทำให้เอมิกาฝันสลาย เธอรักและศรัทธาในตัวของแสงชัย และไม่เคยแยกแยะความรู้สึกสักเท่าไหร่ว่าเป็นแบบไหน รู้แต่ว่าไม่เคยแสดงออกอย่างชู้สาว เขาเองก็เช่นกัน เขาทำตัวเป็นเพื่อนเป็นพี่ชายคนหนึ่ง แต่สิ่งที่ทำให้เธอหมดกำลังใจ หมดศรัทธากับเขาก็คือ การทราบว่าเขามีความสัมพันธ์กับนันทา เพราะหล่อนมีสามีแล้ว หล่อนไม่ใช่คนตัวเปล่า เท่ากับแสงชัยทำตัวเป็นชู้กับภรรยาคนอื่น มันเป็นเรื่องที่ทำให้เธอรู้สึกผะอืดผะอมอย่างมากทีเดียว พี่แสงทำแบบนี้ได้ยังไงกันคะ เอมิกาถามเขาตรงๆเมื่อเขาแวะมาหา พี่ทำเพื่อความอยู่รอด เขาบอกง่ายๆ และชนิดที่ทำให้เธอรู้สึกเสียใจมาก คุณนันทาต้องการพี่ ทั้งๆที่เธอมีสามีแล้วหรือคะ สามีของเธอป่วย เขาบอกแค่นั้น แค่คิดเธอก็รู้สึกเศร้า และหมดแรงกับความรู้สึกที่มี ไม่คิดเลยว่าคนที่เธอรักและศรัทธาจะทำแบบนั้นได้ หากพี่ไม่ทำพี่ก็ต้องถูกลอยแพพี่ต้องการนายทุนนะพี่ต้องการคนช่วยเหลือเรื่องนี้ แสงชัยบอกอย่างเห็นเป็นเรื่องธรรมดา เอ็มก็รู้ว่าพี่ช่วยเพื่อนพ้องในวงการได้ทุกคนหากพี่มีแกลเลอรี่เป็นของตัวเองแต่พี่ไม่มีเงินพอที่จะทำได้หากไม่มีนายทุน นั่นคือเหตุผลของฝ่ายนั้นเอมิกาเดินเรื่อยๆไปบนพื้นทรายนุ่มแล้วหยุดชะงักเมื่อดวงแก้วสีแดงสดใสค่อยๆลอยต่ำลงมาความสวยนั้นทำให้เธอหยุดคิดเรื่องเดิมไปได้ชั่ววินาทีเคยมากับคนที่สนิทสนมและเพื่อนฝูงที่นี่เคยชี้ชวนกันให้ดูความงดงามของธรรมชาติอันแสนวิเศษด้วยกันแต่วันนี้เธอมาคนเดียวและรู้สึกโดดเดี่ยวอย่างที่สุด หญิงสาวหยุดยืนอยู่กับที่นิ่งงันราวกับรูปปั้นแทบไม่สังเกตผู้คนที่เดินอยู่ห่างๆไปทางโน้นเลยมันเป็นภาพที่ทำให้ใครบางคนที่นั่งเหยียดยาวอยู่บนพื้นทรายถัดออกไปมองอยู่อย่างเผลอๆเป็นภาพที่งดงามแปลกๆในความรู้สึกของเขา หญิงสาวร่างระหงยืนกอดอกมองดูดวงตะวันและยืนอยู่เช่นนั้นนานแสนนานราวกับถูกสะกดให้เป็นเช่นนั้น ความมืดเริ่มโรยตัวครอบคลุมสีเขียวใสและฟ้าจางของท้องทะเลเบื้องหน้ามีกลุ่มคนห่างออกไปเล่นน้ำอยู่บางก็เดินเล่นกันเป็นคู่แต่คนไม่มากนักในบ่ายจัดวันอาทิตย์แบบนี้ ชายหนุ่มมองภาพตะวันและมีหญิงสาวคนนี้อยู่ในสายตา เขาเองก็ได้แต่ยืนนิ่งอยู่กับที่เพราะอยากรู้ว่าเธอจะเคลื่อนไหวตอนไหน และเขาแอบถอนหายใจเมื่อหญิงสูงวัยคนหนึ่งเดินมาหาเธอทางด้านหลังคล้ายกับเข้ามาเรียกหญิงสาวร่างละหงเดินตามหญิงสูงวัยกลับไปทางเดิมเป็นภาพหนึ่งที่เขาพบโดยบังเอิญ เขามีเวลาอยู่แต่กับการทำงานที่คล่ำเคร่งและเร่งรีบจนไม่เคยมองเห็นความงดงามเหล่านี้ ความงดงามอันเกิดจากความเรียบง่ายของวิถีชีวิตที่ต่างไปจากเขาและหวังว่าเวลาหลายวันที่เขาตั้งใจจะมาพักค้างที่นี่คงทำให้เขารู้สึกดีๆและมีความสุขกับที่นี่ได้บ้าง เอมิกากลับมาถึงห้องพักก็พบว่าห้องติดกันเปิดไฟสว่างอยู่แล้วแสดงว่าคนที่จองเอาไว้มาแล้วไม่มีเสียงใดๆออกมาจากห้องพักทำให้เธออดเดาไม่ได้ว่าเขาอาจมากันสองคนอาจเป็นสามีภรรยาที่พากันมาพักผ่อนเงียบๆหรือไม่ก็อาจเป็นใครสักคนหนึ่งที่มาคนเดียวเหมือนกับเธอ สั่งอาหารที่ห้องอาหารของที่นี่เอาไว้แล้วตอน1 ทุ่มจะเอามาส่งให้ซึ่งก็นับว่าสะดวกดี คืนนี้จะออกไปเดินเล่นหรือเปล่าคะพี่ พนักงานที่คุ้นเคยกับเธอถามยิ้มยิ้มเพราะเธอเคยออกไปเดินเล่นในยามค่ำคืนซึ่งช่วงนั้นเป็นคืนเดือนหงายและเธอพบกับพนักงานซึ่งเป็นคนในท้องถิ่นที่นี่ หนูออกมาจับปูลมกันค่ะ เด็กสาวรายงาน เอมิกาไม่ได้ว่าอะไร ทั้งๆที่ใจนั้นไม่อยากให้ใครทำร้ายสัตว์เล็กๆเหล่านั้นเลย เธอมีความรู้สึกอยู่เสมอว่า บนโลกนี้ควรจะเป็นของสิ่งที่มีชีวิตทุกอย่าง และน่าจะอยู่ร่วมกันได้ ไม่ว่าจะเป็นคน สัตว์ หรือว่าต้นไม้ต่างๆ แต่นั่นก็เป็นเพียงความคิดของคนส่วนน้อยอย่างเอมิกา บางครั้งเธอคิดเรื่องนั้นเรื่องนี้จนรู้สึกเหนื่อย แต่ก็โชคดีตรงที่มีงานอดิเรก และงานที่ตัวเองทำเป็นตัวทำให้ความคิดสงบ เมื่อความคิดสงบก็ทำให้รู้สึกถึงความสบายใจและหายเหนื่อย หญิงสาวอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าชุดใหม่ เสื้อยืดตัวหลวมสบาย สะอาดหอมกรุ่น กับกางเกงขาสั้น ที่เห็นผ้ายืดยาวเหนือเข่าเล็กน้อย ความจริงเอมิกาใส่กางเกงขาสั้นๆจะสวยมาก เพราะเธอมีน่องยาวเรียวได้รูป แต่เพราะมาพักผ่อนแบบนี้ การแต่งตัวที่ออกจะล่อแหลม ก็ไม่เหมาะในความรู้สึกของอารีเพื่อนสนิท ฉันว่าเธอเลิกวาดรูปแล้วไปเป็นนางแบบดีกว่านะเอม ได้เงินเยอะกว่า เพื่อนสนิทอย่างอารีอีกนั่นล่ะ ที่บอกเธอแบบนี้ เพราะเคยเห็นเรือนร่างของหญิงสาวแบบใกล้ชิดในชุดว่ายน้ำบ้าง ชุดนอนบ้าง ก็อยากได้เงินอยู่หรอกนะ แต่ฉันกลัวว่าจะได้ถ่ายแบบไม่กี่ชิ้น แล้วก็หมดความนิยม แล้วฉันจะเอาอะไรกินล่ะ ถ่ายแบบน่ะมีหลายประเภทนี่นา ถ่ายนุชก็ได้เงินดีออก ชีวิตคนเราไม่ได้อยู่ได้ด้วยเงินอย่างเดียวนะ ใช่ ฉันเห็นด้วย แต่มีเงินดีกว่าไม่มี คิดเรื่องนี้พอคิดถึงแสงชัย แสงชัยทำให้เธอรู้สึกได้ว่า เขาเห็นว่าเงินเป็นเรื่องสำคัญที่สุดในชีวิต และจำต้องหาเงินให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้ โดยไม่เกี่ยงวิธี ไม่รังเกียจวิธีที่ไม่ถูกต้องเหมาะสมที่จะได้เงินมา เธอคิดอย่างเศร้าๆ มีเงินน้อยก็มีความสุขได้ เธอเคยคิดแบบนี้เสมอ ถึงตอนนี้เธอก็คิดอยู่เสมอ เธอคิดว่าศักดิ์ศรีความภาคภูมิใจในตัวเอง และสิ่งอื่นๆอีกมากมาย ที่จะทำให้คนเรามีความสุข เหมือนกับที่เธอทำงาน และมีผลงานแต่ละชิ้นเสร็จสมบูรณ์ตามที่ใจต้องการ ก็เป็นความสุขอย่างหนึ่ง ซึ่งเธออาจจะต้องทำงานและหาที่ส่งงานใหม่ คงไม่ใช่แกลเลอรี่ของแสงชัยอีกต่อไป เธอคิดถึงเงินทองที่เก็บออมเอาไว้ เธอมีเงินเก็บก้อนหนึ่ง เพราะคิดเสมอว่าอยากไปเรียนต่อต่างประเทศ อยากไปดูงานศิลป์ที่ต่างประเทศ เพราะมีจิตรกรมากมายที่มีผลงานเก็บไว้ในพิพิธภัณฑ์ การทำงานอิสระเป็นเรื่องสนุกท้าทาย แล้วก็เป็นนายตนเอง แต่ควรจะต้องมีวินัยในการใช้จ่าย หากเราไม่ได้มีเงินถุงเงินถัง หรือมีสมบัติของเก่าแก่ ไม่อย่างนั้นอาจจะลำบากได้ อาจารย์ท่านหนึ่งสอนไว้เช่นนี้ และเธอก็ยึดคำสอนนี้ไว้เสมอ การใช้ชีวิตเรียบง่ายเป็นวิถีทางหนึ่ง ที่จะทำให้ความเป็นอยู่ของคนทำงานแบบเธอ อยู่ได้อย่างมีความสุขพอสมควร เสียงร้องเรียกหน้าบ้านพักทำให้เอมิกาทราบว่าอาหารมาส่งแล้ว เปิดประตูออกมาก็พบว่าบ้านข้างๆก็เปิดออกมาพร้อมกันต่างคนต่างหันมามองหน้ากันเขาทำให้เธออึ้งไปเพราะในตาคมกริบคู่นั้นและเขาก้มศีรษะพยักหน้าทักทายให้กับเธอทำให้เธอตอบรับไปในลักษณะเดียวกัน ของพี่เอมข้าวผัดทะเลนะคะ เสียงของเด็กสาวที่คุ้นเคยกับเธอบอกขึ้น ส่วนของคุณกฤษดาข้าวผัดกุ้ง โต๊ะอาหารของเราทั้งสองตั้งอยู่ติดกันมีกำแพงเล็กๆที่แบ่งกั้นหน้าบ้านขวางเอาไว้เท่านั้น ต้องการอะไรอีกไหมคะ ไม่แล้วค่ะ ผมก็ไม่เหมือนกัน พรกลับก่อนนะคะ เมื่อพรเดินกลับไปแล้วกฤษดามองมาทางหญิงสาวเพื่อนข้างห้องที่เขาจำได้ว่าพบเธอเมื่อตอนเย็นนี้ที่ริมหาด ทานด้วยกันนะครับ เออค่ะ เธอยากที่จะปฏิเสธเพราะอาหารที่พรมาวางให้อยู่บนโต๊ะใกล้ๆกันแค่นี้ ผมขออนุญาตข้ามไปนั่งทานกับคุณได้ไหม เขาบอกและท่าทีของเขาก็ทำให้หญิงสาวรู้สึกไว้วางใจคล้ายๆกับว่าเขาไม่ได้มีเจตนาอื่นนอกจากต้องการทานอาหารด้วยกันจริงๆ แต่ถ้าหากไม่สะดวกใจก็ไม่เป็นไรครับ เขาบอกอีกเพราะเอมิกาตอบรับคำเขาช้ามาก ได้ค่ะเชิญมาทานด้วยกัน แม้จะไม่ค่อยอยากทานอาหารกับคนแปลกหน้าแต่เธอก็ไม่ใช่คนเก็บตัวเธอเหมือนเพื่อนรายทางได้เสมอเพราะการทำงานที่มักจะเดินทางไกลทำให้หญิงสาวมีเพื่อนอยู่ตามรายทางเพื่อนร่วมโลกที่แค่ทักทายยิ้มแย้มต่อกัน ผมขอแนะนำตัวเองก่อนนะครับเขาเอ่ยขึ้น ผมชื่อกฤษดาครับเรียกสั้นๆว่ากฤษก็ได้ครับ เอมิกาเรียกเอ็มก็ได้ค่ะ ยินดีที่ได้รู้จักคุณเอ็มครับท่าทีสุภาพกับน้ำเสียงเรียบๆไม่ได้บอกความตื่นเต้นยินดีหรือยิ้มแย้มกรุ้มกริ่มแบบคนเจ้าชู้ทำให้เธอรู้สึกดี รู้สึกดีที่ผู้ชายบางคนไม่ได้มองว่าผู้หญิงเป็นเหมือนดอกไม้หรือเป็นเหมือนขนมหวานที่พอมองเห็นสีสันสวยงามหรือน่าอร่อยก็พร้อมจะหยิบชิมเล่น ทานข้าวไปด้วยคุยกันไปด้วยดีไหมครับเดี๋ยวอาหารจะเย็นซะก่อน เขาบอกพร้อมกับเลื่อนจานมาให้เธอ